กรรมาธิการติดตามงบประมาณเพิ่งไปลงพื้นที่จังหวัดตรังมาค่ะ มีเรื่องน่าสนใจมาเล่าให้ฟังเยอะแยะเลย ข้อมูลแรกนะคะ ปปช.เนี่ยได้ให้ข้อมูลกับกรรมาธิการติดตามงบว่า เฉพาะจังหวัดตรังจังหวัดเดียวนะคะ มีโครงการที่ผู้รับเหมาทิ้งงาน หรือว่าสร้างแล้วก็ถูกปล่อยให้ทิ้งร้างเนี่ยมากถึง 23 โครงการ แล้วก็เป็นโครงการขนาดใหญ่ทั้งหมด มูลค่ารวมคิดเป็นเงินประมาณ 2,095 ล้านบาท ซึ่งก็ต้องบอกอย่างนี้นะ หลายๆคนที่บอกว่างบประมาณไปลงภาคใต้น้อยเนี่ยก็ไม่ได้น้อยนะคะ แต่ว่าพอมีเงินไปลงแล้วเนี่ย การบริหารจัดการเป็นอย่างไร ใช้ไปอย่างเต็มประสิทธิภาพหรือเปล่า ใช้ไปเพื่อคนในพื้นที่จริงๆหรือเปล่า อันนี้ต้องมาตั้งคำถามกัน โครงการแรกที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือโครงการสนามบินนานาชาติจังหวัดตรังนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ผู้รับเหมาทิ้งงานไป แต่ว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ได้ผู้รับเหมาใหม่แล้ว แล้วก็คาดว่าจะเสร็จเดือนมิถุนาหน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะคะ สีฟ้าสว่างสดใสเลย ถ้าใครบินไปจังหวัดตรังแล้วไปลงที่สนามบินเนี่ย ก็จะเห็นหลังคาสีฟ้าอันนี้นะคะ อยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งผู้รับเหมาเนี่ยเคยทิ้งงานไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยงานมันเหลือประมาณ 2% เขาก็ได้ผู้รับเหมามาใหม่แล้ว แล้วก็กำลังที่จะก่อสร้างนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยรับปากว่าภายในเดือนมิถุนายนนะคะ อาคารหลังนี้จะเสร็จ ซึ่งโครงการที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างสนามบินนานาชาติจังหวัดตรังเนี่ยมี 4 โครงการ โครงการแรกคือเสริมสร้างความแข็งแรงทางวิ่งนะคะ 678 ล้าน โครงการที่ 2 ก็คือโครงการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ก็คืออันนี้แหละที่หลังคาสีฟ้านะคะ 1,064 ล้านบาท เสร็จไปแล้ว 98% แล้วก็โครงการที่ 3 ก็คือโครงการก่อสร้างต่อเติมความยาวทางวิ่งนะคะ อีก 1,777 ล้าน ความคืบหน้านี้เนี่ยประมาณ 37% นะคะ แล้วก็ไอการก่อสร้างไอข้อโครงการที่ 3 เนี่ยคือมันจะต้องเวนคืนที่ใช่ไหมเวนคืนที่เนี่ยใช้เงินไปอีกประมาณ 800 กว่าล้านนะคะ ซึ่งไอ้800 กว่าล้านเนี่ยเวนคืนได้ประมาณ 50-60% และก็ยังต้องของงบประมาณปีนี้มาเวนคืนที่อีกประมาณ 600 กว่าล้าน ต้องบอกว่าการสร้างสนามบินนะคะนานาชาติจังหวัดตรังเนี่ยใช้งบประมาณรวมทั้งหมดนะประมาณ 4,400 ล้านบาทนะคะ กดเครื่องคิดเลขดูแล้วประมาณนี้ ทุกคนสร้างสนามบินนานาชาติจังหวัดตรังนะคะ ทั้งสนามบินทั้งรันเวย์อาคารผู้โดยสารหลังใหม่เวนคืนที่ ใช้เงิน 4,400 ล้านนะคะ แต่ว่าอาคารจอดรถรัฐสภานะคะ อาคารเดียวที่ขุดลงไปใต้ดินขุดไปทำไมไม่รู้ จอดได้ 5,000 คัน 4,600 ล้าน และความน่าสนใจเล็กๆน้อยๆของสนามบินตรังก็คือในแบบตอนแรกนะคะ สีหลังคาเป็นสีนี้ ตอนแรกที่ออกแบบมาเป็นสีน้ำตาลค่ะ ก็มีความโมเดิร์นนะคะ ดูคลาสสิกร่วมสมัยว่าไป แต่ว่าสุดท้ายก็ถามข้าราชการแล้วเนาะว่าทำไมอยู่ดีๆหลังคามันกลายเป็นสีฟ้าไปได้ ข้าราชการก็บอกว่าอ่ะก็เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้รับข้อมูลยังไม่ได้รับรายงานไม่ทราบว่ามีการแก้แบบแก้อะไรต่างๆ แล้วก็อ่ะนะคะ สุดท้ายก็คือหลังคาเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะคะ และโครงการที่ 2 ที่ไปดูงานมาก็คือโครงการก่อสร้างศูนย์แสดงศิลปะและวัฒนธรรมจังหวัดตรัง คือต้องบอกว่าโครงการนี้นะคะ ทุกคนมีความ ทุเรศมาก ๆ เพราะว่าอะไร อันดับแรกเนี่ย ต้องบอกว่าอันนี้นะคะ สิ่งนี้เป็นอนุสรณ์สถานของคนตรังมาน่าจะร่วมๆ10 ปีนะคะ อันนี้เนี่ยคือก่อสร้างไปเยอะแล้วนะ ทุกคนรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง หน้าตาเมื่อก่อนเป็นแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ปึ้ง และต้องบอกว่าโครงการนี้นะคะ มหากาพย์มาก ๆ เป็นตอนะคะ อยู่แบบนี้เนี่ย เป็นอนุสาวรีย์ให้ชาวตรังได้เห็นแล้วก็ชอกช้ำใจเนี่ย อยู่ประมาณเกือบ10 ปีอะมันชักจะยาวไปสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราไปต่อ EP 2 กันนะคะ